เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับในช่องเด็กแว่น แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้มีข่าวสารเกี่ยวกับ Home Sweet Home Online มาอัปเดตกันอีกแล้ว โดยช่วงนี้นะครับทีมงานเนี่ยได้ประกาศตัวละครใหม่ๆมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยชื่อตัวละครผู้คุมที่ออกมาทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันโดยผู้คุมแต่ละตัวนะครับก็จะมีแคปชั่นประจำตัวของแต่ละคนอยู่แล้ว ซึ่งมันแตกต่างกัน มันก็จะบ่งบอกถึงความสามารถในเกมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาคาดเดากันว่า ความสามารถของผู้คุมทั้ง 6 คนที่ถูกเปิดเผยมาเนี่ยเป็นความสามารถแบบไหน จะมีตัวไหนที่ถูกเปิดเผยมาแล้วบ้างเราไปรับชมกันเลย โดยผมจะขอเปิดตัวละครแรกก่อนเลย นั่นก็คือแวมไพร์สาวสุดสวยของพวกเรานะ จริงๆอยากจะพูดว่าเป็นของผมมากกว่าโดยผู้คุมคนนี้มีชื่อว่าวีโรนาหรือว่าเวโรนาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครที่รู้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลย โดยแคปชั่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ ผู้คุมที่มีสายเลือดบริสุทธิ์จากเผ่าพันธุ์อมตะ ด้วยความที่เป็นแวมไพร์นะครับก็สามารถที่จะดูดเลือดได้อยู่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าอาจจะดูดเลือดมาแล้วก็ buff พลังให้ตัวเองก็ยังได้นะซึ่งตัวละครผู้คุมของแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ถึง 2 skill ด้วยกันนะครับอย่างน้อย นั่นก็คือ skill Shift กับ skill R ผมคิดว่าแม่สาวแวมไพร์คนนี้เนี่ยอาจจะตีผู้มาเยือนแล้วก็เก็บ stack เลือดมาเพื่อใช้เป็นพลังของตัวเองก็ได้นะ หรือว่าคนที่กำลังชมอยู่เนี่ยมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นแม่สาวน้อยหมวกแดงมีชื่อว่าชาลอตโดยแคปชั่นของเธอนั้นก็คือสาวน้อยแม่มดหูแดงผู้ชื่นชอบการเล่นกับเหยื่อของเธอโดยถ้าเราสังเกตในรูปนะครับมือข้างขวาของเธอเนี่ยก็จะถือมีดอยู่หลายเล่มมากๆเลยนะซึ่งนั่นผมก็คิดว่าคงจะเป็นอาวุธของเธอนั่นแหละโดยผู้คุมคนนี้นะครับถ้าอิงจากแคปชั่นของเขาเนี่ยคือน่าจะเป็นสายที่ทรมานนะครับดูจากอาวุธเนี่ยก็คือมีหลายเล่มเนี่ยอาจจะปามีดก็ได้นะโจมตีจากระยะไกลนะแล้วก็อาจจะมีติดเชื้อติดพิษอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าชอบเล่นกับเหยื่อเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้โดยตัวละครต่อไปที่น่าสนใจมากสำหรับผมเนี่ยก็คือมิสเตอร์กรีนหรือว่าไอเขียวของใครหลายๆคนนั่นแหละ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับคำว่าสิ่งที่เป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดผ่าน Visual Effect โดยผมคิดว่าไอเขียวเนี่ย skill ของเขานะอาจจะเป็นการที่สร้างภาพลวงตาก็ได้นะครับ skill ที่ 1 และ skill ที่2เนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับการที่หายตัวก็ได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสีเขียว และทุกคนก็รู้นะครับว่าฉากเขียวเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยคือมันจะสามารถที่จะหายตัวได้เลยถูกไหมโดยผมคิดว่าต้องมีสัก skill หนึ่งของเขาเนี่ยแหละที่ว่ามันจะสามารถหายตัวได้ อย่างที่เห็นกันในภาพตอนนี้นะครับคือผมเนี่ยใส่ chroma key ของนายเขียวเข้าไปนะ มันก็เลยเป็นแบบว่าหายตัวได้เราอาจจะเห็นเจ้าเขียวเนี่ยเป็นวุ้นๆในการเล่นเกมก็จะลำบากเลยเพราะว่าแกเนี่ยเป็นสายภาพลวงตาอยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบน่าจะสามารถที่จะ stealth เข้ามาหาเราได้โดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัวนะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่หลากหลายดีครับผมชอบมาก ตัวเนี้ยแต่ผมชอบแวมไพร์เยอะสุดนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นสาย stealth ที่ไม่แพ้กันนั่นก็คือ Silent Man หรือว่า Slender Man โดยแคปชั่นของเขาเนี่ยเขียนมาว่าจงคุมลมหายใจให้ดี ชายคนนี้ปรากฏตัวท่ามกลางความเงียบงัน จากการคาดเดาแล้วเนี่ยสาย stealth แน่นอน 100% แน่นอนแบบแน่นอนมากๆ แล้วการที่เขาบอกว่าจงคุมลมหายใจให้ดีเนี่ยเขาอาจจะหายตัวได้แต่คงจะมองไม่เห็นตัวผู้มาเยือนนะครับ เพราะว่ามีระบบ stamina กลับมา เสียงหอบและเสียงหายใจเนี่ยก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอน ก็ตามนั้นครับคงจะเป็นการที่จะหายตัวได้ แล้วก็ข้อเสียของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการที่จะมองไม่เห็นตัวผู้มาเยือนนะครับ แล้วก็ต้องใช้เสียงฟังเอา โดยตัวละครต่อไปเนี่ยมาถึง 3 ตัวในแพ็คเดียวกันเลยนั่นก็คือ Grimm Family อดีตที่ฝังใจคือเหยื่อผู้ถูกกระทำสู่แก๊งนักล่าอันธพาลแห่งนิทานกริม นั่นก็คือจะเป็นเจ้ากระต่าย 3 ตัวที่น่ารักน่ารักเลยนะครับ ที่แบบว่าลูกกระตาเนี่ยเป็นตัวโอสามเหลี่ยม และก็กากบาท โดยเจ้าตัวซ้ายเนี่ยก็จะมีเลื่อยที่ถืออยู่นะครับ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นขวาน ตัวขวาเนี่ยดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยน่าจะถือคาตานะ โดยคำถามแรกที่เห็นเจ้าตัวละคร 3 ตัวนี้คำถามแรกคือ 3 ตัวละครจะคุมยังไงให้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นยังไงนะ ก็คืออาจจะสลับร่างกันเล่นหรือว่าออกมาไล่คนเดียวแต่แบบอาจจะมี 3 ชีวิตก็ได้นะ คิดได้ 2 แบบครับ แบบที่ 1 ก็คือจะมี 3 ตัวละครเนี่ยกระจายออกไปทั่วแมป แล้วเราก็สามารถที่จะคุมตัวละครไหนก่อนก็ได้ แล้วก็เล่นตัวละครนั้นแล้วก็สลับไปมา หรือมี 3 ชีวิต แต่ว่าพลังชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะน้อย ซึ่งผมเอนไปทางข้อที่ 2 นะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยอาจจะเยอะเกินไป และมันอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นยากนะครับ และเจ้ากระต่ายพวกนี้เนี่ยก็มีรูปร่างลักษณะที่ค่อนข้างจะตัวเล็กมากๆเลย ผมอาจจะคิดว่า มีถึง 3 ชีวิต 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็พลังชีวิตก็มีน้อย แต่พลังโจมตีเนี่ยก็อาจจะน้อยตามไปด้วย โดย skill ของแต่ละตัวเนี่ยผมก็มองว่าคงจะไม่แตกต่างกันมาก เพราะว่า 3 ตัวละครนี้เนี่ยมีอาวุธที่เป็นระยะประชิดเหมือนกัน เลื่อยขวานแล้วก็ดาบคาตานะนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะโอเคสุด และเราก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับ The Boogie ฝันร้ายที่ไม่อาจคาดเดาได้ว่ามันจะมาในรูปร่างหน้าตาแบบไหน เปิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยคงจะเป็นสายปลอมตัวแน่นอนเลยผมว่า ก็อาจจะเปลี่ยนร่างได้ แปลงร่างเป็นสิ่งของ หรือว่าปลอมตัวเป็นฝั่งผู้มาเยือนดีล่ะ อันนี้เนี่ยก็น่าคิดมากเพราะว่าดูจากในรูปแล้วเนี่ยเขาจะมี2ร่างนะ ซึ่งก็น่าจะเป็น2ร่างในร่างเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยก็น่าตื่นเต้นมากทั้ง 6 ตัวละครนี้เลยนะ โดยทีมงานของผมเนี่ยก็น่าจะลืมไปหรือเปล่าว่ามันยังมีแม่นาคกับผีจีนที่มีใบหวยแปะอยู่ที่หน้านะครับ อุ้ยขอโทษ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า 2 ตัวละครนี้เนี่ยจะเอาเข้ามาไว้ในเกมหรือเปล่า หรือเขาอาจจะกักไว้ก่อนก็ได้ แต่โดยตัวละครหลักๆของผีญี่ปุ่นนะครับก็มีการประกาศชื่อมาแล้ว โดยผีญี่ปุ่นนะครับมีชื่อว่าคามิโกะนะครับ ความเกลียดชังในอดีตสู่คำสาปที่ไม่มีวันจางหาย อันนี้เนี่ยคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์เหมือนความแค้นอะนะ โดยบทสรุปของเจ้าตัวละครพวกนี้จะเป็นยังไงแล้วก็รอติดตามกันในตัวเกมเต็มกันได้เลยนะครับผมคิดว่าคงจะมาภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบอย่างแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ